อันนี้เป็นขามอเตอร์นะคะ ขามอเตอร์ที่ใส่ไปอ่ะเราจะใส่เป็นท่านี้ ท่านี้นะคะ ที่ไปกับปั๊มมันจะเป็นท่านี้ ท่านี้ แต่ถ้าหากว่าระยะมันไม่พอใช้อ่ะ ให้เรากลับด้านขามอเตอร์ กลับแบบนี้ กลับแบบนี้นะคะ มันจะได้พื้นที่มากขึ้น แบบนี้นะคะ ค่ะ อันนี้พอดีปั๊มมันไม่มีมอเตอร์นะคะ เราจะสมมุติว่าถ้าหากว่าตรงเนี้ย เราต่อขามอเตอร์แล้วตรงนี้เป็นมอเตอร์ เป็นมอเตอร์แล้วเราสมมุติว่าตรงนี้เป็นเพลา มอเตอร์นะคะ ให้คุณประสิทธิ์อะ test ก่อนว่าเวลาเราวางมอเตอร์แล้วอะแล้วเราใส่มูเล่อะถ้าเราใส่ท่านี้แล้วอะพื้นที่มันตรงกันไหมมันตรงกันไหมถ้าหากว่ามันไม่ตรงบังเอิญใส่แล้วมันรู้สึกมันขยับออกอย่างนี้นะคะ อย่าเพิ่งตอกมูเล่เข้านะคะ ให้เราลองวัดระยะก่อน ถ้าเกิดว่าท่านี้มันเกินไป ก็ให้กลับมูเล่ กลับมูเล่นะคะ แล้วให้ตอกเป็นท่านี้ ให้ตอกเป็นท่านี้เข้า เข้าอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นเพลามูเล่เป็นไอมอเตอร์นะ เป็นมอเตอร์ ให้ต่ออย่างนี้เข้าแล้วดูวัดระยะก่อน แล้ววัดระยะว่าเราจะใช้ท่านี้ หรือว่าเราจะใช้ท่านี้ที่มันตรงแนวกับกันนะคะ แล้วค่อยต่อ ปกติแล้ว VR49 รู้สึกว่ามันจะเป็นท่านี้นะคะ มันจะเป็นท่านี้ ให้วัดระยะก่อนนะคะ แล้วค่อยต่อเข้าไปที่เพลามอเตอร์ อันนี้เราสมมุติว่าเป็นเพลามอเตอร์นะคะ